น่าจะนัวเนียมากเลย ดูจากหน้าแล้ว แม่เป็นไงบ้าง
ไม่สนใจมันมันเล่นมันเดี๋ยวมันก็เคยตัวแยกนอนแมว มันกลัวมันขึ้นมาเราไม่ได้อะ เอาสิ่งไปใส่ดูดีกว่า
โอ้ว้าวหมวกลูกเสือช่วยคุณได้ ถึงจะเกิดตายก็ตาม โอเค เค โอ โอ้อีกฝั่งหนึ่งมา แต่มันเป็นเซิร์ฟโลกสองอะสิ เค โอ น่าสนใจในการฆ่าโอ้อยากตกน้ำ โอเคมายิงดีกว่าตีทีเดียวรู้เรื่อง
ครับน้องลูก อืม
ครับ
อีกที
ไม่รู้
ง่วงแล้วลูก เอาไปไป เรื่องเรื่องเรา
อีกอย่างนี้นะจะได้อะไร for this กว่าจะได้ออกเสียงคือการตั้งสมาธิ อันนี้คนเลือดน้อยใช่ไหมดูจากทางน่าจะใช่แล้ว โอเคสองจุดสาม โอเคมันก็ไม่ถึง ใครเข้ามา เฮ้ย เฮ้ย จะเปิดไฮส
โอเค
สรุปได้ค่าหัวจริงจัง เฮ้ย คือ ใครล่ะน่าฆ่าจัง ยืนอยู่ริมอยู่ รู้ว่าไม่มีใครฆ่า รู้ว่าไม่มีใครเอาแล้วก็นั่งโดดเดี่ยวอยู่เดียวได้โอ้ยเจ็บไปทั้งหัวใจใจน้องใจยามเย็น สวัสดีอยากต่อสู้กันอีกรอบไหม โหเจอผลเสือทีเดียวไม่กล้าเลยเหรอ โอ้ยสกายโหดอะเขาแตกไง เฮ้ยนี่โหดเปล่าวะ โอ้ยนาโหดก็เอ้ยแต่ไปโลกสามได้อืม โหดจังนี่อืมโอ้เลือดได้ปะ โหวีสี่แล้ว โอ้โหไม่ได้เผาวีสี่แต่นะน่าจะเวลต่างโอ้เสียค่าหัว พอดีนะ เดี๋ยว โอ้นิกเหรอนิกเอ อืม คือมันไม่ได้เปิดพีวีนะก็อืมข้ามมาเลยเพื่อน เธออยากลองข้าม ก็ได้ไม่อยาก เฮ้ยเหลือใครน่ะสกายอ่ะ สกายนี่นะ เฮ้ยเรื่องสกายอย่าเพิ่งไปรอฉันด้วย เน็ตมันไวจริงๆเสือก็ไวไม่แพ้กันเลย กลับโลกสามเหรอ โชคดีนะสกาย ไม่ใช่พระ สกายไม่ใช่พระ ใช่ปะ มันใช้โมจิด้วยถ้าอย่างนั้นอยู่ มีใครอยากฆ่ากับฉันไหมอยากมีเงินด้วยเดี๋ยวมันเสียค่าหัวนะ ไอ้นี่ขอของ เพื่อทหารเรือในนามของทหารเรือ ก็ขอให้ผลนี้กับแย่หยอกหยอกเอาผลอะไรมาแลกได้บ้างล่ะ เอ่อโอ้ผลเลิฟเหรอ น่าสนใจนี่ เออเอาก็เหรอผลเหรอ ผลเลิฟก็ถือว่าดีนะแต่ฉัน อืม ถือว่าคลิปนี้ก็มีประโยชน์ต่อการล่าค่าหัวนะว่าคนใช้ผลเสือในการสเปมไม่ใช่ถ้าเจอเผ่า วี ซี ก็จบไป แต่สมมติเผื่อเสือใช้เผ่า วี ซี ก็น่าจะดีอยู่แต่ตอนนี้ไม่ได้ใช้เผ่า วี ซี ก็เลยมากลับโลกสองโลกสามแต่คนใช้เผ่า วี ซี โอ้แทง แกจะกลับโลกสามเหรอ ไปให้สบายนะเพื่อน อืมทำไมแกกลับไม่ได้ล่ะ โอเคกว่าแกจะกลับได้เราก็ตามไปของอะไรนะ น่าไปตรงนั้นจังเอ้ยสวัสดีสกาย แกพยายามทำอะไรอยู่ ฆ่าเองนะแต่ฉันแค่ต้องการฆ่า ก็ ผมอาจจะปรับเสียงแตกต่างกับตอนที่ฟาร์มมากเลยเพราะว่า นั่นแหละ โอ้ยน่าสงสารจังเขาจะทำให้แกสบาย หยอกหยอก จะพาขึ้นเขาจะใช้ skill ใช่ไหม อู้เป็นไก่ตันก็นิ่งๆเลย เขารู้ว่ามันทำไมไก่ตันดูจากรู้แล้ว โอเคเอขอข้าหน่อยสิ แกเพิ่งมาก่อน เขาจะรู้ไม่รู้จัก มาตั้งแต่สองวิที่แล้วนะ แกไม่มีวันขยับหรอก ซึ่งฉันจะทำให้แกไปอยู่ด้านหน้าของนั่นต่างหากแหละ เพราะว่าแกอยู่ด้านหลังมันสบายเกินมันไกลเกินเหตุไงล่ะฉันก็เลยฆ่าตัวตายให้แกไปอยู่ตรงนั้นถือว่าฉันทำดีนะ ไออมองยุสอ่า what the fuck ศูนย์ห้าสองสองนี่เชฟผลพันน่าจะกำลังฟาร์มอยู่มั้งเถอะ เออสงสารสกายจริงๆเลย ฉันรู้ว่าวิธีฆ่ามันทำยังไงเออวิธีขึ้นไปทำไงเองก็แค่ต้องการความพยายามสูง ฉันแค่ขอ เออโอเคงั้นขอฆ่าแล้ว เองไม่เห็น ถ้าเองหนีเองก็จะยิ่งตาย ยิ่งเองหนีเองยิ่งตาย ถึงเองจะเป็นคนแรงก็ตาม ทำได้ หรือเปล่านะ จริงฉันมองทางแกนะฉันฉันก็มองตามมาเลย มันอยู่มันไม่ได้แพ้แค่นั้นนะ เองรู้ว่าคนเสือเนี่ย มันไม่ได้มันสามารถอยู่ใต้ได้นะ เองจะวนรอบเหรอ เสือไม่รู้ รู้สึกขาด มันวิ่งเร็วมากเลยเวลาตอน กลับล่างดีกว่า ถ้าจะขอกระโดดเนี่ยว่าไปแล้ว มันจะบกไปถึงไหนกันเชียวฮะ อย่างน้อยมันก็ฆ่าตัวตายฉันก็เจ็บใจอะนะ ถึงคลิปนี้อาจไปถึงยี่สิบเอ็ดนาทีแล้วก็ตามนะ ไม่สิ ตอนนี้ถึงยี่สิบเอ็ดนาทีแล้วฉันไล่ตาม มันน่าจะจบตอนที่ฉันนอนนะนะ ซึ่งตอนนี้ นั่นแหละดูตามเวลาเลย ถ้าจะไม่เล่นคลิปนี้ไปก็ถ้าจะไม่ใครดูคนแรกก็ได้แหละคนนั้นมันไม่หลับไม่นอน เออเชิดแกคิดว่าแกจะหนีฉันพ้นเหรอ ผมจะอยู่ไกลๆก็ตาม ยิ่งบนบกฉันจะยิ่งวิ่งเร็ว ฉันรู้ทางแกนะก็คือแกจะไปทางขวา ซึ่ง เออเชีย แกคิดว่าแกจะหนีพ้นเหรอ ถ้าฉันดักแกไม่ได้ ถ้าแกไปเกาะพืชฉันก็จะตายไป แกจะไปที่เกาะข้างล่างข้างบนไม่ได้ ฉันมีวิธี เออตรงนี้ขึ้นเกาะ ฉันอยากฆ่าแกบ้างแต่แกฉันเกลียดผมโมจิที่สุดเลยเวลาอยู่โลกสามเนี่ย โลกสามนี่น่าเกลียด เพราะโลกสามมัน ซื้อสู้กับสิ่งจริงมากไม่เหมือนการซื้อรหัสแบบนี้มา แกลองวิ่งให้ฉันพ้นสิ แกจะไปไหนของแก โอเคฉันรู้ว่าแกกำลังยัง เออเอามาห้าศูนย์ศูนย์ถ้าแกขึ้นมาเมื่อไหร่ฉันจะใส่แกแน่ แกวิ่งมาหาฉันใช่ไหม เสียแกเสียเปรียบ เอ๊ะ อืม ที่ฆ่าฉันเหรอ ตอนนี้ข้าหัวฉันเจ็บนะ ได้ชีวิตของแกไว้แน่ โอเคใครที่ได้เข้ามาจะที่ฉันไปก็จบดีมอร์นิ่งผมนี่วีซีนี่ก็ ไม่มี ตอนนี้ไม่มีใครใครเอ่อใครท้าประลอง จียูเหรอได้เลยเพื่อน ถ้าแกอยากเอาอ่ะนะ ถ้าอยากท้าประลองเหรอ อืม แกตีฉันทำไม ถ้าขอกลับรังก็แหละ แกมันอยากให้ฉันกลับรังอะนะ ใครที่ดูถึงตอนนี้เราถือว่าดีมากๆเลย ขอตบมือให้คุณ นะเพราะว่ามันก็จบคลิปแล้วยอก เออเชด ไม่มีใครอยากมาลองกับฉันก็เดี๋ยวฉันจะยืนนิ่งให้นะ เออสวัสดีสกาย แล้วจะยืนอยู่ตรงนี้ห้ามมีใครมาตีฉันฉันเปิดทันที โอ้สกายแกส่งผลเหรอ ใช่อย่าลืมดูร้านค้าของฉัน โอ้ ว้าวมันได้ขายด้วยแฮะ เสียใจด้วย มันอีกกี่ชั่วโมง สามชั่วโมงก็ถือว่า โอเคเดี๋ยวถ้าลงคลิปนี้ไปก็น่าจะเห็นกันดูแหละโอ้ เค เอ น่าสนใจ ขอเริ่มแม็กมากๆไปก่อนเริ่มต้นที่แม็กมานะ เริ่มแล้วอ้อคนที่เล่นโมจินั่นเอง น่าใส่กันยับเลยฉันไม่เกรงกลัว เออเชีย ซ้ายไป โอ้ชิตกวิธีถ้าแกใส่ได้ก็คือกูเช็ดไม่น่าได้แล้ว โอเคเยียบ เฮ้ kiss that อันนี้มาฆ่าหัวก่อนสิเอียวใช่ไหมโอเค ถึงว่าลาที่จะต้องไปแล้วนะบ๊ายบายทุกคน